อยากลอง PC ที่พร้อมด้วยชุด gaming gear เต็มโต๊ะ ไปจนถึงชุดอุปกรณ์สตรีมมิ่งครบครัน เพื่อสัมผัสความเป็นสตรีมเมอร์รุ่นโปร หรือจะสัมผัสการเล่นเกมฟุตบอลในบรรยากาศแบบชิลๆ วันหยุดนี้มาเจอกันที่ที่งาน Intel Gamer Day 2024 ที่ M Card ชั้น G ณ ศูนย์การค้า M Sphere Intel ชวนเกมเมอร์มาร่วมสัมผัส PC Gaming Notebook และชุด gaming gear ยกเซตให้ลองเล่นได้ด้วยตัวเองที่งาน ถูกใจตัวไหน ชุดไหนก็มาจัดได้ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ เฉพาะในงานเท่านั้น นอกจากสินค้าโปรโมชั่นแล้ว ในงานยังส่งสารท้าไปยังเหล่าเซียนเกม Valorant มาร่วมประชันฝีมือแบบ teamfight 5 คน หรือจะมาเป็นโซโล่คนเดียวก็ได้ ในการแข่งขัน Walk In Tournament ชิงรางวัลสุดพิเศษจากทาง Intel และเหล่าพาร์ทเนอร์ไอทีชั้นนำได้ตลอดทั้งงาน ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming gear และของพรีเมียมอีกเพียบ ในงานยังได้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาร่วมโชว์แมตช์พิเศษด้วย พร้อมเซอร์ไพรส์ความสนุกสุด exclusive กับทางสกิททีวี พี่บ่าบูม และพรีซีดทั้งยังมีมินิคอนเสิร์ตจากปอร์เช่ด้วย มาเจอกันได้ที่งาน Intel Gamer Day 2024 ณ ศูนย์การค้า M Sphere ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน เริ่มเวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ